สีแดงก็คือแบบโอ้โหเด่นที่สุดในงานแล้วทุกคน อืม แต่เนื้อลิปอาจจะแบบ matte ไปหน่อยนะทุกคนต้องแบบอืมอย่างที่บอกไปว่าต้องเติมลิปมันนะจ๊ะก่อนที่เราจะทา เนาะไม่งั้นมันอาจจะ crack ได้ในระหว่างวัน สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไบร์ทกันนะคะแล้ววันนี้เนี่ยไบร์ทนะคะก็ได้หยิบลิป Maybelline นะคะคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะจะบอกว่าเขาเป็นคอลเลกชัน กาแฟนั่นเองจ้าก็คือแบบโอ้โหโทนจะออกไปทางโทนน้ำตาลโทนนูดโทนชมมีทุกโทนนะคะและเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละเฉดสีเนี่ยที่ไบร์ทหยิบมาเนี่ยสีไหนจะสวยบ้างสีไหนควรสอยทาแล้วจะรอดไหมกบสีปากคล้ำหรือเปล่าไปดูกันเลยจ้าและลิป Maybelline ที่ไบร์ทหยิบมาในวันนี้นะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยจ้าทาดานี่ ไบร์ทหยิบมากันทั้งหมดสามเฉดสีเนาะก็จะมีเบอร์สองห้าห้า สองหกศูนย์และก็สองเจ็ดศูนย์นะคะก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวอย่างรวดเร็วกันเลยเนาะเพราะว่า ไป test มาที่เคาน์เตอร์อะทุกคนคือสีอะโคตรสวยแล้วก็แบบ matte มากเนาะด้วยความที่ว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Super Stay Matte Ink อะยังไงก็คือ matte กริบอยู่แล้วเนาะ Maybelline นะลิปแบบ ติดทนยาวนานแน่นอนนะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะด้วยสีแรกเนาะว่าทาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะกับสองห้าห้านะ มาจ้า มา เดี๋ยวขอทาแบบเบนๆก่อนเนาะ คือสีเนี่ยมันมีความแบบไปเกือบป่วยเลยเว้ยทุกคน เฮ้ย สีสวยอะ นี่คือทาอ่อนๆนะ เฮ้ยแล้วมันเข้ากับ เมคอัพในวันนี้ใดๆก็คือเข้ามาก เนื้อเขาจะมีความแบบหนึบๆหน่อยทุกคนคือแบบเขาด้วยความว่าเป็นลิป matte อะเนาะเนื้อมันไม่ได้แบบ velvet อะไรขนาดนั้นนะ แต่เดี๋ยวจะให้ดูสีนะคะ สีคือสวยมากนะเป็นสีที่ใบไม่มีแบบนี้แน่นอน โห สีเผ็ดอยู่อะเดี๋ยวขอย้ำอีกรอบทาแบบเต็มปากนะ อืม ชอบนะ ใส่ฝ่อมากเลยอะเอาจริงๆทาสีเนี่ยคือโคตรใส่ฝ่อเลย สวย อ่ะเกยปากเลยจ้า ถ้าทาแบบเบนๆก็สวยแล้วนะแต่พอทาเต็มปากเท่านั้นแหละโอ้โหแบบคือรู้สึกว่ามันแบบเมคอัพเราไม่ต้องแน่นเลยอะ ลิปอย่างเดียวก็คือจบแล้วอะ อ่ะ แต่เนื้อลิปมีความ matte เลยทุกคนอาจจะต้องแบบว่ามีการลงลิปมันมาก่อนเนาะเพื่อให้ปากแบบเนี้ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะบอกว่าลิปเนี่ยเฉดสีเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยได้ซื้อไปเนี่ยมันอาจจะแบบสีไม่เหมือนกันเนาะด้วยความที่ว่าเฉดสีผิวของเราแล้วก็พื้นผิวปากของเราเนี่ยคล้ำหรือเปล่าอมชมพูไหมหรือว่าไม่ได้คล้ำเกินไปเนี่ยก็ลองเช็คดูนะจ๊ะก็อาจจะได้สีที่แตกต่างกันออกไปเนาะแต่สำหรับไบร์ทแล้วเนี่ยทาสีเบอร์เก้าสองห้าห้าเนี่ย สวยนะ ดีมากเลยอะสีนี้สวย ชอบมากแล้วเก้าเก้าไปตามทุกคนมาต่อกันที่เบอร์ สองหกศูนย์นี่ก็จะเป็นโทนแบบชมพูนูดแล้วเนาะเมื่อกี้อาจจะแบบน้ำตาลนูดนูดชมพูนิดๆนะคะแต่เนี้ยจะออกไปทางนูดชมพูเนาะ มา ขอจุ่มสีเพิ่มแป๊บ ชอบแปรงรุ่นนี้นะทุกคนคือมันรู้สึกว่ามันแบบพอแบบทาไว้ที่ปากแล้วมันแบบเก็บของง่ายดี หอมกลิ่นเฮเซลนัทมากเลย อืม วิเบอร์นี้ก็ยังแบบมีความแบบนูดอยู่นะ นูดชมพู ใครชอบสายหวานๆอ่ะอ่ะได้อันเนี้ย สวยทุกคนสีสุดท้ายนะคะเป็นเบอร์สองเจ็ดศูนย์นะคะนี่ก็จะเป็นโทนแบบ แดงกล่ำเลยนะจ๊ะ อ่ะมา สีสุดท้ายแล้วค่ะขอแซ่บๆกลิ่นกลิ่นมีความโกโก้เนาะ อือหือดูแลสีเนี้ยทาไปไหนนะ ไปงานวันเกิดเพื่อนฆ่าเพื่อนเลยปัง เชื่อดิ อือหือ เนื้อลิปอะอาจจะเกลี่ยยากนิดนึงทุกคนต้องค่อยๆนะ ถ้าแบบกลัวแดงไปก็เมมๆมาก อืม แล้วก็ออก ทาเป็นพื้นปากไปก่อนแล้วเราก็ย้ำอีกรอบหนึ่ง ก็สีเบอร์สุดท้ายนะคะ เป็นเบอร์สองเจ็ดศูนย์เนาะทาแล้วเนี่ย ขับผิวมากแต่แบบ พร้อมฟาดมากทุกคนเป็นสีที่แนะนำนะ แบบว่าถ้าแบบเราแต่งหน้าแบบไม่แน่นมากอะไรเงี้ย ก็เติมสีเนี้ยไปเดี่ยวๆก็คือแบบปัวปังได้เลยนะ ฟาดมากแล้วถ้าแบบบวกกับเราแบบทาแบบ เต็มปากไปอีก แล้วก็ ชุดเชิ้ตสีแดงก็คือแบบโอ้โห เด่นที่สุดในงานแล้วทุกคน อืม แต่เนื้อลิปอาจจะแบบ matte ไปหน่อยนะทุกคนต้องแบบ อืม อย่างที่บอกไปว่าต้องเติมลิปมันนะจ๊ะก่อนที่เราจะทา เนาะไม่งั้นมันอาจจะ crack ได้ในระหว่างวัน ร้อยเก้าเก้า ที่วัตสันอย่าลืมไปตามนะจ๊ะ และตอนนี้นะคะทุกคนไบร์ทก็ได้สวอชนะคะ ครบทั้งหมด สาม เฉดสีแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าคอลเลคชันนี้เนี่ยเขามีมากกว่า สาม เฉดสีนะคะ ทุกคนยังไงเนี่ยก็ลองไปสวอชดูที่เคาน์เตอร์ได้นะจะบอกว่าสีแต่ละสีสวยมากทุกคน ถ้าใครชอบสีไหนก็อย่าลืมไปตามไปสอยกันนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ จากราคาปกติ สองสี่เก้า เนี่ยลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ไบร์ทได้มาจากวัตสันเนาะ อืม หรือว่าถ้าใครเนี่ยต้องการแบบว่าเฮ้ยฉันยังไม่อยากออกจากบ้านก็สามารถช็อปออนไลน์ได้เช่นกันนะจ๊ะ อ่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดคลิกไลค์นะคะ Facebook Fanpage ไปนะคะ ตามชื่อ YouTube เลยนะคะ Brightbnp นะคะ แล้วถ้าใครนะคะอยากให้ไบร์ททำคลิปรีวิวตอนไหนเนี่ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไบร์ทนะคะ จะพยายามทยอยตอบทุกคอมเมนต์เนาะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย